ไม่ให้โอกาสได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เพราะงั้นระวังป่าให้ดี ว่ามันน่าจะมา
ไม่มีเหตุผลจริงพี่ชาย
ไป
เอ้า
แอนนี่ไหนวะ
ต่อดิว
เอาแล้วรู้จักใครปะครับเนี่ย
มึงไม่เล่นกับใครมา
เออ
ไม่มีเลยนะแอนนี่อะสามตาประเด็น
อาจจะชื่อแบบชื่อไอ้นั่นเนาะ
อาคาซาเซโม
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เอาไปกันหมดเลยเหงาจังเลย วิ่งไปด้วยเลยดีกว่า
อ้อมซ้ายหรืออ้อมขวา ซ้ายดีกว่า
นี่ดิ
ทำทำไม
เอาละหนึ่งสองไป
ว้าไม่เจออะไรเลย อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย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 สวัสดีชาวโลกเป็นฉันเองยังไงล่ะ อ่าเป็นฉันเองยังไงล่ะที่เดินมาหาไอ้ที่นี่จะดึงจะดึง อันนี้กูปล่อยกันเลยนะ
ดีแล้วไม่เสียสเปล <coughs> เวลเก็บมานาก่อนเนี่ยทันบุกวะ ไม่ทันดิเกต
เอออย่าเลยปะ
นั่นไงเป็นไง
นี่แน่
ไอ้เหี้ย มันรอจังหวะ
ลูกแก้ว
การ์เด้นอะ การ์เด้นริทึมอะ
ใช่กูว่าตายแน่ๆแต่กูยังอยู่อย่างเงี้ย
เอ้าสัตว์
เออ อย่า โหนแม่งอย่างนี้
เอ้ย
โอ้โห ถอดง่ายดีจริงนะเก็บกัดไอ้สัตว์สกิลก็มีเลือดแม่งไอ้เหี้ย
กลางมันกลับบ้านอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไปล่างปะนะ
เราหมดกันแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่เกลี้ยงเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
บังก็หมด อย่างนะ บังยังล็อกแฟดไว้อยู่
<laughs> บางใจแข็งอยู่
ใจแข็งอยู่ไอ้เหี้ย
ชาร์จปุ๊บบังเตรียมกดแล้ว
<laughs>
โอ้โหไอ้เฮียไปถึงเอ้าเฮ้ย มึงต้องไอ้นั่นเองแล้วแหละปั่น
เยอะเยอะเยอะโกะ
มีวอร์ดไว้นั่นแหละ มึงไม่มีวอร์ดปั่น
ไม่มี สวย ยังไงก็ได้
ก็พยายามดิ
มันตรงไหนไม่รู้เมื่อกี้แวบไป กลางน่าจะไปด้วยมึงนะ
ไปจัดจัด
ไม่มีฮิวนะ
โอ้ตาย
โอ้โหติไปอย่างนี้เลย
เราคง
เอาเขาแปะไม่ทัน
เกิดมาเพื่อรัก อะไรฮะ
ใช่
เฮ้ยมันการสกิล เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
โอ้
ตอนได้อยู่อะ
ตั้งโอ้โหเลยเหรอ
มีแค่วายอ่ะเดี๋ยวไม่มีอะไรแล้ว
มันกันอาจจะเทเลไปมันมันกระจาย
โอ้ยกลางมันก็มานี่หว่า
มึงอะตายไปกับกูมึงอะ
แต่เทเลมาบน
เฮ้ย
เขายิงได้ปะ
กูนึกว่าปั่นจะตายไวกว่านี้กูเลยถอยออกมาแล้ว
ไอพี่เข้มมากน้องชาย
ไม่อยู่ยังอยู่
ฮันเนี่ยล็อกหลบล็อกหลบฮันล็อกหลบโอ้ยเหี้ย
สแกนติ
เอ้า กลับมา
อืม
เอ้ย เฮ้ยเอาแฟดติดไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเอาได้อยู่ อ่ะ double double เลย ชนหมัดแม่งเลยครับ
ปั่นลงมาหน่อย
โอเค
โอ้โห
ไปเฮ้ย
ตีเลยเดี๋ยวกันฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอีเหี้ยเราไปจริง
เฮ้ย ไง อ่ะตายห่า
โอ้โหรอดด้วยไอ้เหี้ย
สุดยอด
แหมกำลังรอเข้ามาอยู่เลย
เฮ้ยมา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 ผู้ยา
อุ้ย อ้า
ผู้ยา
วายมาวายมา
โอ้กูสาหลบสวยๆไอ้สัตว์เอ้ยได้นั้นอ่ะอ่าไอ้เจ้าปัดได้คิวฟรี
เข้ามาทำไมไอ้เหี้ย
ถ้ามันจะพุ่งเดี๋ยวกูดึงให้
ไม่
ระวังถังกระแทกกระแทกหัว เอ๊ะ
สวัสดีจ้า
มาทำอะไรกัน
ได้ยังไงวะเนี่ยตัวนี้
ออกสร้อยมาด้วยนะเหลี่ยมนะไอ้เหี้ยเนี่ย
สวยเพื่อน กันได้อยู่
ไปบนหมดเลยไปบนหมดเลย
เอามาจ่ายของ
มันทำไมกูแล้วเพชร
กูพยายามช่วยก็อยู่
จะไม่ลาจะไม่ลาจะมาตี
ไม่ได้อันตีหรอกกูรออยู่ตลอดอะ
สวย
เอากูตันโดน
<laughs> กูรออยู่เสมอ
ไปเลยก็ได้อันเนี้ยไอ้สัส อยู่ดีก็สวยเฉยเลย มันจะเอามังกรเดี๋ยวดิถ้างั้น
เฮ้ย
กูโดนหมดแล้วไปไม่คุ้มแล้ววะ เฮ้ยกูต้องดันแล้ว
เอาสักตัวปั่น
เออห่า
เฮ้ยหูเลือดแม่งเด้ง
กูลอย
เออเลือดแม่งเด้งด้วยแหละ <coughs> เฮ้ยได้เลยเหรอ
เออแรงแรง
ไอ้เหี้ย
พิเตอร์อยู่วะ
เอาแฟดเหลือฮะ ไฟแฟดไปแล้ว
ทำไมอะ ไม่มีใครไล่เลยเหรอ
ไฟแฟดไปแล้ว มึงวิ่งกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาได้นะนะ
โอ้
โอ้
เออกูเนี่ยได้จริง
ต้องถอยไปเพื่อน
ๆอุ้ย กูไม่พอจะไอดี้
โอ
เอาเพื่อ
สวย
ว่า
ไม่ค่อยดีล่ะ
ไม่ยิงสกิลโดนกูเห็นละ
ลาปิดไฟไหม
นี่เป็นไรกูไม่หยุดเลยมัม
จะไม่ลา
ช่วยด้วยมัมช่วยด้วย มันเอาไม่หยุดเลย
นี่มันกด Quicksilver ใส่
อืม
มันก็กดถูกแล้วแหละไอ้เหี้ย
ต้องไปหาโซกตัวอื่นเลย
ต้องกันติดสวย
ไม่งั้นเสียแม่
ปั๊บ
อุ้ย
งฟรี
ถึกจัด
ถึกจริงไอ้เหี้ย เหี้ยไวก็ถึกไอ้สัตว์
ยิงไม่เข้าเลย
ฮะโหลดอยู่เมื่อกี้โหลดอยู่
ยิงไม่เข้าเลยใช่
กูยังยิงไม่เข้าเหมือนกันวายไอ้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
สเต็ปอะไรยักหนาแล้วนะ
ทันหรอปะ
เอาแม่งก่อนสักตัวนึง
ตามิลาจะตายแล้วเพื่อนเออ ไม่เหลืออยู่นิดเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตามิลาไม่เหลือนิดเดียวไอ้สัส
ฟองให้ปั่นลงมาไม่ทัน
อืม
อืมกูไปดูดบิ๊กแข้งอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ บิดแข้งอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ดูวาย โอ้โห
เปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวเหี้ย
อัตตาเอตัวเอง
มันแห่กันไปแล้วโอ๊ย
หายากที่หาตัวควยเลยเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยไปเกิด
ว้ากลับบ้านก่อน เอาบวกไปเลย
อัดไปก่อนตัวหนึ่ง
หลังเข้า
อู้เพื่อนใส่แล้วนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวดีเลยเพื่อนใจเย็น
กันในฟ้องเองปั่น
กูต้องกลับก่อน
มังกรได้อยู่
หลีตาย
มันก็ไอ้ฝ่ามันก็ตายกูเทเลมา อุ้ย
อีใส่เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยอย่างเก็บ ปล่อยมาเลยเพื่อน ถอยมาเลยถอยได้ถอยถอยได้ถอย กลับบ้านนะฟอง
อืม
สวยเพื่อน โดนล้าอย่างนี้ ปั่นโดนล้า
เฮ้ยมันมีแค่สามเนี่ย
บึ๋งกลับมาแล้ว กูแปดวินาฬิกากูอะ โศกแม่งก่อนเดี๋ยวตายอะตายอยู่ดี
แม่ โอ้ยขายากจัดยา
มึงบอกว่านอนสี่ชั่วโมงไอ้เหี้ยมันก็ไม่แปลกที่มึงจะตื่นมาแล้วมันรู้สึกเหนื่อยไอ้สัส นอนยังไม่ครบไซเคิลเลย
ไอ้ยกูตื่นแต่ตีสี่แล้วไอ้สัส
ไม่ปัญหาไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยตายโง่ซะด้วยไอ้สัตว์
ขึ้นอยู่กับว่ามึงตื่นกี่โมง
เครื่อง
มั่นใจ
ขึ้นอยู่กับว่า
กูแรงไอ้สัตว์เครื่องกูแรง
มันขึ้นอยู่กับว่ามึงนอนไปเท่าไหร่เนาะ
หลังพวงมาลัยแล้ว
มึงก็คำนวณเอาอ่ะหนึ่งจุดห้าชั่วโมงอ่ะชั่วโมงครึ่งอ่ะไซเคิล
อุ้ยมัน มันดักนี่หว่าไอ้เหี้ย
นี่แล้ว
วิ่งมาหลังนะจ้า อ่ะ
เอามานี่ก่อน
เฮ้ยซาบิน่าจะตาย ซาบิน่าก่อเกิด
อ่า บึ๋งไปอยู่ตรงนู้น สวย
กูกินคีเพชร เฮียกู
ไม่เป็นไรเพื่อนมันตายอยู่ดี
เว้ย
เฮ้ยชนะแล้ว
เอ้ยยังยังใจเย็นเลยครับ
ได้ได้ได้ออกมา
ยากอยู่นะ เพื่อน
ว่าอย่างเนี้ยเปิดอะไรก็ได้รีเซ็ตไปแล้ว ติดมังกรพอดีสมิลาสมิลา
เฮ้ยซาบิน่าซาบิน่าซาบิน่า เอ๊ะเอาตัวอื่นก่อนได้เนี่ย
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กูไล่วายอยู่วายหนีไปเลย
นะ
เปิดวิชั่นให้เพื่อน
ไปเคลียร์คลิปกลางคนได้ปะ
อุ้ย
วิ่งอยู่
สวยเพื่อนไอ้เหี้ยแม่นจัดแต่กูกลับไปกันให้กูกลับได้กูได้ปั่นไปเลยปั่นไปเลย
เดี๋ยวกลับไป
ด้านไหนด้านไหนอ่ะ
ดันล่างได้ดันล่างก็ได้เลยล่าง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  อุ้ยสวยจัด
อาม กูวิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ย
ยี่สิบวิหน้ามันเกิด
ถอยไปเอากลางต่อปะ
ปล่อยมากลางได้ได้นั่นน่ะ
กากัดไม่อยู่เปิดไอ้ป้อมได้อยู่
เออ ได้อีทีอ่ะ หรือจะเอาจะดีที่เอาจบก็ได้อะเรามีมังกรอยู่อ่ะ
ปะล่ะยี่สิบวิอะ ป้อมนะ
อืม
แทงให้แทงให้แทงให้
เอาวะ
เฮ้ยมังกรตัวเดียว
ไอ้เหี้ย
มาได้ไงวะ
พลังค่ะ
เฮ้ยกูกำลังเชื่อให้เลย อีพียังโหดเลยไอ้
อืม